ผู้ป่วยโควิดนะคะ นี่เป็นผู้ป่วยโควิดค่ะ นอนแล้วตื่นมาไห้พี่น้อง ตื่นมาไห้แล้วมาอ่อยค่ะอยู่ห้องเอ Twinkle twinkle little star Single A B G ฉันต้องการเป็นหมาย อุด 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 เดี๋ยวนะ อุ้ย ตื่นขึ้นมาหายกันเลย ป้อนยาพี่น้อง ป้อนยาแล้วมาอ่อยเศร้าไห้นี่มาอยู่ห้องเลย กวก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  ป้อนนะเร็ว ป้อนนะเร็วยำกวก กวก
คิดถึง
ไม่คิดถึง
คิดถึงเธอ
หนูไม่สบาย
ไม่รัก
จุ๊บจุ๊บ
หนูไม่คิดถึงเหรอหนูไม่คิดถึง อืม ตัวคักหมูหน่อยของหน่า เป็นโควิดเฉย เดินมาให้แล้วก็หากว่าหันพี่น้องเอได้เปลี่ยนชุดให้ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเป็นเพิดให้ใหม่นะคะ
เอาใส่ยังไง คิดถึง
มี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  นั่นน่ะ
คิดถึง
อืม อะจุจุจิกดตกติ <laughs> อันเพลงญี่ปุ่นก็มักฟังเด้เพลง
โอ้โห โอ้โห มันได้ของเล่นใหม่มาอีกแล้วอ้าวอ้าวอะไร อะไรทำอะไร ได้อะไรใหม่ๆอีกแล้ว
บ๊ายบายค่ะ หนูก็หาวหลายเทื่อแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาเข้าห้องเบิ่งอีกจักเทื่อ
เหรอวะเนี่ยข้างหลังคืออะไร
ว่าสิหลับบ่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า